ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 2 ของโรงเรียนตังเอ็ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ สำหรับในวันพุธที่ 11 สิงหาคมนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือจินและเหล่าซือเหมียวกันนะคะ ไปพบกับเหล่าซือกันเลยค่ะ同学们你好 สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ก็มาพบกับเหล่าซือจินอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน เรามาทบทวนลำดับขีดเลข 1 ถึงเลข 5 กันก่อนนะคะ เริ่มที่เลขแรกกันเลย เหิง อี 1 เหิง เหิง เออ 2 เหิง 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 ซาน 3 ชู่ เหิง เจ๋อ เพีย ชู่วาน เหิง ซื่อ 4 เหิง ชู่ เหิง เจ๋อ เหิง อู 5 อันนี้ก็คือตัวเลขที่เราเรียนไปทั้งหมด 1-5 นะคะ สำหรับบทเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในตัวเลข 6 นะคะ เราลองมาดูกันซิว่า วันนี้เราจะมาเรียนเส้นขีดอะไรเอ่ย นั่นก็คือตัวเตี่ยน เตี่ยน หรือในภาษาไทยนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นจุดเนาะ โดยเส้นเตี่ยนเส้นนี้เราจะเริ่มจากขีดเส้นจากซ้ายแล้วลากเอียงลงมาทางขวาแบบนี้นะคะ เริ่มจากซ้ายเนาะแล้วลากเอียงลงมาทางขวา ต่อมาเรามาดูวิธีการเขียนเลข 6 กันนะคะ เลข 6 ภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย ออกเสียงว่าลิ่วมาดูกันเลข 6 เขียนยังไง เส้นที่ 1 เตี่ยน เหิง เพีย เตี่ยน อีกรอบนะคะ เตี่ยน เหิง เพีย เตี่ยน แบบนี้นะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดในหนังสือ สนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่มหนึ่งเล่มเดิมเลย เราจะมาทำกันต่อในหน้าที่ 14 และ 15 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกัน เราลองมาดูตัวอย่างประโยคข้างล่าง เด็กๆลองดูในภาพซิว่า มันคืออะไรเอ่ย มันคือแตงโม ประโยคข้างล่างเขาบอกว่า桌子上有六个西瓜桌子上有六个西瓜บนโต๊ะมีแตงโม 6 ลูก อันนี้ก็คือให้เด็กๆระบายสีเหมือนเดิมเลยนะคะ ต่อมาในหน้าที่ 15เราลองมาทบทวนการเขียนเลขของอีกสักหนึ่งรอบสิ เส้นแรก เตี่ยน เหิง เพีย เตียน เด็กๆเห็นช่องว่างที่เหลืออีก2บรรทัดไหมคะ ตรงนี้เด็กๆไม่ต้องเขียนตัวอักษรจีนนะคะ เพราะเขาอธิบายการเขียนลำดับขีดของลิ่วนั่นเอง เราลองมาดูบรรทัดต่อมา เขาให้เราเขียนพินอิน พินอินก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษ เด็กๆก็คัดคำว่าลิ่วลงไปให้ครบทุกช่องเลย เมื่อเด็กๆเขียนพินอินเสร็จแล้ว เด็กๆเห็นที่มีเส้นรอยปะมาให้ไหมคะ อันนี้เขาก็ให้เด็กๆเขียนทับรอยปะลงไปเลยแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆก็คัดให้เต็มทุกช่องเลย ต่อมา2บรรทัดสุดท้าย อันนี้เขาจะให้เด็กๆฝึกคัดด้วยตัวเอง เด็กๆก็พยายามเขียนให้ตามลำดับขีดตัวลิ่วนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำเราลองมาดูคำศัพท์ข้างล่าง ตัวอย่างคำศัพท์ข้างล่างพร้อมกันสิซิงชีลิ่ว ซิงชีลิ่วแปลว่า วันเสาร์ อีกช่องหนึ่งนะคะลิ่วเก้อหายจื่อลิ่วเก้อหายจื่อแปลว่าเด็ก6คน เด็กๆ วันที่ 12 สิงหาเป็นวันอะไรเอ่ย เด็กๆลองเดาดูสิคะ เป็นวัน แม่ วันที่ 12 สิงหาก็คือวันแม่นั่นเอง ทีนี้เหล่าซือก็มีคำศัพท์น่ารู้และเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เรามารู้จักคำศัพท์คำแรกกันก่อน คำนี้อ่านว่า
母亲节母亲节
เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ
母亲节อันนี้ก็จะแปลว่าวันแม่นั่นเองนะคะ
และในวันแม่เนาะเหล่าซือก็อยากจะให้เด็กๆลองบอกรักคุณแม่เป็นภาษาจีน ในภาษาจีนเราจะพูดว่าวออ้ายมาหมะ วออ้ายมาหมะ วอแปลว่าฉัน อ้ายตัวนี้แปลว่ารัก มาหมะแปลว่าแม่ ดังนั้น วออ้ายมาหมะแปลว่าฉันรักแม่ และสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมบอกรักคุณแม่เป็นภาษาจีนกันด้วยนะคะ ด้วยคำว่าวออ้ายมาหมะนะคะ และการบ้านในหน้าที่ 14 และ 15 เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้เหล่าซือดูในรายกลุ่มผู้ปกครองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ด้วยเพลงเกี่ยวกับวันแม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน
宝宝巴士。世上只有妈妈好。
世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝，投进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好，没妈的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？世上只有妈妈好，没妈的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？